สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู Hitachi อี เอ็กซ์ ร้อยครับ อี เอ็กซ์ ร้อยน่าจะขีดสอง นะ วันนี้เอามาทำบุ้งกีครับควานบุ้งกีโดยช่างก้อง เดี๋ยวพาไปดูพี่น้องโน่นครับตั้งอยู่โน่น โอ้แกเปลี่ยนบุ้งกีใหม่เลย นี่เป็นฮิตาชินะครับ ช่วงล่างสวยอยู่ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับจุดประสงค์ก็คือ ควานบุ้งกี โดยช่างก้องครับนี่ อากาศร้อนมากพี่น้องอ่ะดูครับ นี่ วิธีควานนะ โอ้ ร้อนหัว อ่ะดูฝั่งนี้นะพี่น้อง แดดร้อนมากครับ ซื้อบุ้งกีมาใหม่ โอ้ แล้วก็ ควานโดยช่างก้องครับ นี่ นี่เครื่องควานครับเครื่องควานก็ สร้างเองครับ นะทำเองตรงนี้เลย พอกแล้วก็กัดใหม่ ถ้าท่านใดสนใจ เกี่ยวกับ ทำบุ้งกีนะครับ หรือว่าควาน มาดูอีกมุมหนึ่งนี่ครับเครื่องเขา นี่ ดูแขนบังคับ นี่ครับปั่นอย่างนี้ บุ้งกีซื้อมาใหม่ ตัวนี้เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วตอนนี้เสร็จแล้วนี่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยว
อ๋อนี่
ลบ ลบเดียว
ปั่นครับปั่นทั้งวันเลย นี่ก็ เอฟ ซี หรือว่า เดินทางจาก ประมาณ สามสิบกิโลได้มาทำครับ
สามสิบอะไรหกสิบกิโล
ถึงไหม
ถึงมาถึงนี่หกสิบเลย
อ๋อนี่ วัดแล้วบ่ เคยเคยไปทำให้ใช่ไหมเคยไปทำให้เนี่ย
ก็มันมาว่า ไหน
เองเคยไปทำให้เนี่ย
ยัง
ไปทำแต่สองร้อย อ่าท่านใดที่อยู่โซนบุรีรัมย์นะครับเอ้ยไปทำที่บ้านเปล่า
อยู่ใกล้ๆถ้าว่างก็ไปได้
อ๋อ เดี๋ยวให้เบอร์ไปครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้านะครับ วาน นี่ครับ นี่พุงกี้ใหม่นะพี่น้อง แต่ว่า ตรงนี้นี่ ไม่ไหว ก็เลยต้องกัดใหม่ หอกใหม่แล้วครับเนี่ย ค่อยๆก็เป็นของฮิตาชิ รับทำทุกค่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นฮิตาชิโกเบโก โคมัสึ อ่า วันโว ทุกอย่างพี่น้องนะรถขุดไม่ว่าจะเปลี่ยนซีลกระบอกหรือว่า ช่วงล่างครับนะช่วงล่างจะเปลี่ยนโซ่เปลี่ยน roller อะไรช่างกองรับทำหมดครับนะ ควานบุ้งกีก็ทำ ศูนย์แปดหก ศูนย์หกเจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์เก้าครับ โอ้ <laughs> เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วฝั่งนี้
อ่า จริงแกทำมาสองสองสามวันแล้วครับนะก็ เครื่องครับเครื่องนี้ก็ เครื่องนี้ก็ขายนะสั่งสั่งได้ครับนะ อยู่ประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นบ่ สี่หมื่นทำให้ไหม
สี่หมื่น
เครื่องนะเครื่องอ่ะ
ก็พอได้อยู่สี่หมื่น
อ่าสี่หมื่นนะประมาณสี่หมื่น แต่ว่าเราเอาไปทำมาหากินได้ จะมีมอเตอร์ขับแล้วก็ เอ่อ ประมาณนี้ครับพี่น้องมอเตอร์ขับแล้วก็มีใบมีดกัด ชุดนี้กัดหมดทุกรูเลย นี่ปุงกีนี่ปุงกีซื้อมาใหม่ไม่แน่ใจว่ากี่หมื่นครับเนี่ย โอ้ อะ แกก็จะจะมีเปลี่ยนใบมีดป่ะ
ข้างนี้เอาข้างนี้
อืม เดี๋ยวดูครับดู อ่าแล้วก็ใส่บูทบ่ใส่บูทไหมนี่
อืมใส่ตัวนี้ใส่
อ๋อซื้อมาแล้วบ่
ดูแล้ว
นี่ครับเครื่อง <laughs> ใช้มอเตอร์มิตซูบิชิครับ แล้วก็ขับ ขับเหมือนเหมือนเหมือนกากบาทตรงนี้ใส่ มันก็ดูดูเหมือนเหมือนไม่ยากนะแต่ก็สร้างยากเหมือนกันนะครับ ก็เก่งครับช่างกล้องนี่เก่ง ทำปุงกีขุดตอยูคาด้วยนะพี่น้องตอยูคาตอยาง ซื้อเหล็กมาก็ได้ซื้อเหล็กมาให้เดี๋ยวทำให้ครับนะ จะเอาหนากี่มิลได้หมด เอ้ยกระดูกหมานี่ทำด้วยบ่
อืม
เสร็จแล้วบ่
ยังเหลืออีกสองจุด
อ๋อ
เนี่ยตัวบนน่ะเสร็จละ
ก็ อยู่ อำเภอบ้านกรวดนะครับ บ้านกรวดบุรีรัมย์ช่างกล้อง นี่เขายกฮิตาชิมาเลยทั้งคันเลย ช่วงนี้ฝนตกก็เอามาทำเขาเอาวันไหนนี่
น่าจะเสร็จเดี๋ยวโทรบอกเขาน่าจะอันนี้ก็เพิ่ง
อ๋อ
สองวัน
เอาเทรลเลอร์มาทำเลยครับ ก็ไอเดียดี ทุกจังหวัดก็ พูดถึงแมคโครก็ทำได้หมดครับแต่ว่าเครื่องไม่ทำนะ ทำช่วงล่างเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรได้หมดครับ รถไถก็ทำได้ นะ รถบรรทุกก็ทำได้ ช่างกล้อง กล้องการช่างซ่อมช่วงล่างเครื่องจักรหนักเบา ศูนย์ แปดหก ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง อ่ะ ลุยต่อครับ ลุยต่อ ปั่นต่อครับ เอ๊ะ มันเสียงมันดังใช่ไหม
เริ่มไหม
เนี่ย
เริ่มไหมมันดังอย่างนี้แหละ
อาจจะย้อนแสงหน่อย อ๋อนี่ฝั่งนี้ใช่ไหม
อืม รอบแรกมันจะดังอยู่เพราะว่ามันน้ำยังไม่เรียบ
อ่า ไม่ใช่ง่ายนะพี่น้องไม่ถนัดนี่ทำไม่ได้ครับนะ คนเราถนัดไม่เหมือนกัน อ่ะ มาดูฮิตาชิเลย เอ๊ะก็สวยนะคันนี้เนี่ย สภาพยังกิ๊กเลยครับนะโดยรวม น่าจะซื้อเก่านอกมาโอ้บูมาไม่มีปะเลย สนใจสอบถามได้ครับโอ้ ร้อนนี่ลี ทำไมอากาศร้อนมากเลย อ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
ก็มันจะมองรอยเชื่อมไง รอยเชื่อมเรากีน้ำเชื่อมตามมันเสมอถูถูมามันก็
อืม